วันนี้ก็วันที่ 29 ขึ้นมาแล้ว 29 ธันวาคม ก็ใกล้จะสิ้นเดือนพรุ่งนี้ก็ สิ้นปีแล้วพรุ่งนี้ก็30 31 สิ้นปี ปีหนึ่งผ่านไป ปีหนึ่งผ่านไปปีหนึ่งผ่านไป มันจะผ่านไปไหนพวกเราทุกคนก็ล้วนแต่ ก้าวเข้าไปสู่จุดหมายปลายทาง ก็คือหลักประหารกันทั้งนั้น บนเส้นทางของการเดินทางเนี่ยถนนหนทางเราจะขับรถขับลาหรือเราจะไปเส้นทางไหน ถ้ามันไปผิดทางเรายังย้อนกลับมาหาต้นทางใหม่ได้ ยังเดินทางใหม่ได้ แต่เราเดินไปถึงกลางทางมันผิด เราก็ย้อนกลับมาที่ต้นทางใหม่ เดินไปถึงปลายทางมันผิดเราก็ย้อนกลับมาถึงปลายทางใหม่ได้ นั่นคือเส้นทางในการเดินทาง แต่ทางชีวิตของพวกเราไม่มีโอกาสย้อนกลับมาเลย <coughs> จากการดำเนินชีวิตของเราตั้งแต่เด็ก เป็นเด็กไปหนุ่มไปสาวไปวัยฉกรรจ์เราจะไปวัยแก่เฒ่า ถ้าเราดำเนินชีวิตไปผิด ไปถึงวัยหนุ่มสาวเราอยากจะกลับมาสู่วัยเด็กมันก็เป็นไปไม่ได้ แต่เราดำเนินชีวิตไปผิดไปถึงวัยฉกรรจ์เราจะกลับมาสู่วัยหนุ่มวัยสาวก็เป็นไปไม่ได้ เราเดินดำเนินชีวิตไปผิดถึงยามแก่เฒ่า เราจะย้อนเข้ามาสู่ แต่ ความเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเดินทาง เริ่มดำเนินชีวิตใหม่มันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ย มันมีแต่เดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้ามันย้อนกลับมาไม่ได้ ไม่เหมือนเส้นทางที่เราเดินทางไป <coughs> เราเดินทางไปด้วยฝ่าเท้าเราก็ตามเราเดินทางไปด้วยรถลาอะไรก็ตาม <coughs> ถ้าเดินทางผิดแล้วยังย้อนกลับมาได้ <coughs> แต่ทางชีวิตนี่ไม่มีโอกาสย้อนกลับมาเลย มีแต่ไปสู่จุดหมายปลายทาง เพราะนั้นปีการเวลาปีวันเดือนปีที่ผ่านมา พวกเราก็ควรที่ย้อนกลับมาพิจารณาดู การเดินทางชีวิตของพวกเราเป็นยังไงเราเดินทางผิดมาบ้างไหม เพราะว่าถ้าเราประมาทนอนใจนะไปข้างหน้าไปสู่จุดหมายปลายทางแล้ว เราไม่มีโอกาสแก้ไข แต่ในขณะนี้แม้เราจะเดินทางมาสู่กลางทางแล้วครึ่งทางแล้วค่อนทางแล้ว แต่ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง ก็ยังมีโอกาสที่พวกเราจะรีบชำระรีบ ดำเนินในสิ่งที่ถูกต้อง กอบโกยในสิ่งที่ถูกต้อง ไปสู่จุดหมายปลายทางของเรา แต่ต้นทางที่มันผิดมาแล้วเราไม่สามารถไปแก้ไขได้ สิ่งใดก็ตามที่ผ่านมาในชีวิตที่เราไปทำผิดพลาดมาแล้ว ไม่ว่าจะทำผิดในทางไหนก็ตามเนี่ย <coughs> มันผิดแล้วมันผิดเลยมันแก้ไขไม่ได้ ในอดีต แต่เราแก้ไขได้ในปัจจุบัน ปัจจุบันนี่แหละเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องแก้ไข เมื่อเราแก้ไขในปัจจุบันได้ดีแล้วอนาคตของเราก็ดีเพราะอนาคตมันไปจากปัจจุบัน <coughs> เพราะฉะนั้นการที่พวกเราจะมาแก้ไข ในพฤติกรรมในการ ปฏิบัติตัวของเราเองหรือในการดำเนินชีวิตของพวกเราเอง สิ่งที่ถูกต้องแม่นยำที่สุดไม่มีอะไรที่จะถูกต้องแม่นยำเท่ากับเส้นทางแห่งศีลธรรม ที่พระพุทธเจ้าได้นำพาพวกเรา <coughs> ดำเนินมา ครูบาอาจารย์ก็ดำเนินมาตามเส้นทางศีลธรรมของพระพุทธเจ้าที่ได้ปูทางไว้ ผู้ที่มีความเจริญในธรรมมีความสุขในธรรมก็ล้วนแต่ดำเนินชีวิต <coughs> มาบนเส้นทางแห่งศีลธรรม <coughs> ทางภายนอกของเราทางกายทางวาจา เราก็จะมีศีล เป็นตัวดำเนิน เราก็ต้องตรวจตาดูว่ากายวาจาของเราอยู่ในองค์ของศีลไหม ไม่ว่าจะเป็นศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ทางจิตใจของเราเราก็ดำเนินมาเป็นเส้นทางของสมาธิของปัญญา ว่าจิตใจของเรามีสมาธิมีความตั้งมั่นหนักได้มั่นคงมั่งไหม แต่ที่จะไม่ให้เราหวั่นไหวเอ็นเอียงไปกับสภาพแวดล้อมรอบตัวของเราซึ่งมีทั้งได้มีทั้งเสียมีทั้งชอบมีทั้งชัง มีทั้งยินดียินร้าย ไม่มีคู่กันอยู่อย่างนั้น อันนั้นเรื่องธรรมชาติของโลกเขาเป็นอยู่อย่างนั้น แต่ว่าถ้าจิตใจของเราไม่มีหลักคือไม่มีสมาธิเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวไว้สิ่งเหล่านั้นแหละจะสามารถมาครอบงำจิตใจของเราได้ ให้ยินดีให้ยินร้ายให้ชอบให้ชังไปกับสิ่งภายนอกได้ เมื่อเราปล่อยให้จิตใจของเราเป็นข้าทาสของความยินดียินร้ายความชอบความชังแล้ว เราจะไปเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เราก็เกี่ยวข้องได้ด้วยอำนาจแห่งความชอบความชังมันก็ ไม่เป็นธรรม มันก็มีแต่ความเอียงซ้ายเอียงขวา <coughs> มันไม่ตั้งตรง แต่ การตั้งตรงของเราในการดำเนินชีวิตของเราก็มีแต่ต้องมีหลักใจ หลักใจก็คือสมาธิคือความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคง เมื่อจิตใจของเรามีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงแล้ว มันไม่ไปเอียงเอียงไปกับสิ่งภายนอกที่เข้ามาสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายของเราจิตเป็นผู้สัมผัสรับทราบในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น แต่เมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่สามารถมาครอบงำจิตใจของเราให้เอียงซ้ายเอียงขวาเอียงยินดียินร้ายเราไปเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเราจะเกี่ยวข้องได้ด้วยความแยบคายรอบคอบซึ่งเราเรียกว่าปัญญา เพราะฉะนั้น ศีลสมาธิปัญญานี่แหละจะเป็นทางดำเนิน ของพวกเราให้มีแต่ความถูกต้องชอบธรรม จนไปถึงสู่จุดหมายปลายทางของ พวกเราเอง แล้วแม้จุดหมายปลายทางของเรายังไม่สิ้นสุดตรงนั้นเรายังต้องไปต่อทางใหม่คือภพชาติใหม่ เราก็จะมีพื้นเพพื้นฐานที่ดีไปสู่เส้นทางใหม่ของเราได้ แต่ถ้าเราสามารถเดินจบ จุดหมายปลายทางบนเส้นทางนี้คือมรรคผลนิพพานอันนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแต่ถ้าพวกเราไม่สามารถไปสู่จุดหมายปลายทางในปัจจุบันนี้ได้เราต้องไปต่อยอด บนเส้นทางในอนาคต ก็ขอให้เป็นเส้นทางที่ดีที่ประเสริฐยิ่งยิ่งขึ้นไป เราจะมีความมั่นใจถึงเส้นทาง ของพวกเราเองในการเวียนว่ายตายเกิดของพวกเราเอง จิตใจดวงนี้เป็นความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะจิตใจเป็นผู้นี้แหละเป็นผู้เดินทางเป็นผู้ไป ร่างกายของพวกเราแต่ละท่านแต่ละคนมันไม่ได้ไปไหนหรอก มันเกิดอยู่บนโลกมันก็วางไว้บนโลกนี้แหละ แต่จิตใจมันเป็นของไม่แตกไม่ดับเมื่อมันยังไม่สิ้นสุดอยู่บนเส้นทางนี้มันก็ไปเดินทางเส้นทางใหม่ ทีนี้การเดินทางบนเส้นทางใหม่ก็ต้องอาศัยสิ่งที่เราสะสมไว้ในภพนี้ชาตินี้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นสมบัติของเราได้อย่างแท้จริงในภพนี้ชาตินี้ก็คือกองบุญกองบาปเท่านั้น ส่วนกองอื่นๆก็เป็นเพียงเครื่องอยู่เครื่องอาศัยเกี่ยวข้องกันอยู่ในภพในชาตินี้เท่าที่เรายังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ พอหมดบทภพบทชาติบทลมหายใจเข้าออก ในภพนี้ชาตินี้แล้วสิ่งทั้งหลายที่พวกเราเกี่ยวข้องอยู่ในขณะนี้เราก็วางคืนเจ้าของเดิมเขาคือโลกนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบริษัทบริวารไม่ว่าจะเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ทุกสิ่งทุกอย่างคือเจ้าของเดิมเขาหมดคือโลก ส่วนจิตใจของเราสิ่งที่เราได้สะสมเข้าสู่จิตสู่ใจของเรามากน้อยขนาดไหนอันนั้นแหละเป็นสมบัติของใจตรงนี้อย่างแท้จริงสิ่งเหล่านั้นก็มีสองกองเท่านั้นแหละมีกองบุญกับกองบาป แต่กองบุญมันก็ให้ความประเสริฐให้ความสุขความเจริญแก่เราถ้ากองบาปมันก็กดถ่วงให้จมลงจมลงไปเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นในความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสของเราท่านทั้งหลายไม่ควรที่จะตั้งตนอยู่ในความประมาทก็บอกแล้วว่าชีวิตการดำเนินชีวิตนั้น <coughs> มันไม่สามารถย้อนกลับมา ใหม่ได้ ไม่เหมือนเส้นทาง ผิดแล้วเรายังย้อนกลับมาต้นทางได้แต่ดำเนินชีวิตนั้นชีวิตนี้ไม่สามารถย้อนกลับมาได้ มันมีแต่เดินไปข้างหน้าอย่างเดียว เพราะฉะนั้น เราจึงควรที่จะ <coughs> ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทว่าการดำเนินชีวิตของเราให้เดินทางบนเส้นทางที่ถูกต้องที่สุดเพื่อจะนำความสุขความเจริญมาสู่ชีวิตของพวกเราได้อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นปีใหม่ที่เข้ามาถึงในชีวิตของพวกเราก็เป็นโอกาสเป็นเวลาที่พวกเราก็จะควรตรวจตาตรวจสอบดู การเวลาที่ผ่านมาของพวกเราสิ่งใดที่ผิดพลาดที่ไม่ถูกต้องเราก็อย่าให้มันเกิดขึ้นมาใหม่มันเมื่อมันผิดแล้วก็ให้มันหมดไป ให้มันหยุดอยู่เท่านั้นแหละอย่าผิดซ้ำสองซ้ำสามอีกอย่าเลวซ้ำสองซ้ำสามอีกเมื่อเราพยายามตรวจตาดูเราเห็นข้อขัดตกบกพร่องในสิ่งใดๆก็ตามเนี่ยปีใหม่นี้จะเข้ามาถึงชีวิตเราอย่าให้มีสิ่งเหล่านั้นมา ในการในเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติของพวกเราไม่ว่าจะทางกายทางวาจาหรือทางใจให้ตั้งตนอยู่ในความถูกต้อง โดย มีศีลมีธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้นั่นแหละเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นปีใหม่ถ้าพวกเราพากันชำระ หรือป้องกันสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่าให้เกิดขึ้นมาในชีวิตของเรา ในตลอดปีใหม่นี้แล้วสิ่งที่ถูกต้องดีงามแล้วเราก็นำมาสานต่อดำเนินไปต่อในปีใหม่ที่เข้ามาถึงชีวิตของพวกเราปีใหม่นี้ก็จะเป็นปีแห่งสิริมงคล นำมาซึ่งความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมแก่พวกเราอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น สิ่งทั้งหลาย <coughs> ที่จะเกิดขึ้นมาในชีวิตของพวกเรานั้น ไม่ใช่ไม่มีใครมาดลบันดาลให้แก่พวกเราหรอกมันล้วนแต่เกิดขึ้นมาจากการปฏิบัติการกระทำของพวกเราเองการกระทำนั่นแหละที่เราเรียกกันว่ากรรมกรรมก็คือการกระทำเพราะฉะนั้นกรรมตัวนี้เป็นพระเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในสามโลกกรรมตัวนี้แหละจะเป็นผู้ดลบันดาลให้แก่เราจะให้ความสุขแก่เราได้จะให้ความทุกข์แก่เราได้ ก็เพราะกรรมตัวนี้เองคือการกระทำนี่แหละจะเป็นผู้ดลบันดาลเราอย่างแท้จริงเมื่อเรากระทำกรรมที่ดีกรรมดีนั้นก็จะดลบันดาลเราไปในทางที่ดี ถ้าเราไปทำกรรมชั่วกรรมชั่วนั้นก็จะ ดลบันดาลเราไปในทางชั่วนั่นเอง ไม่มีพระเจ้าที่ไหนที่จะมีอำนาจหรือมีความศักดิ์สิทธิ์เหนือยิ่งกว่าอำนาจคือตัวกรรม เพราะฉะนั้น ในทางพุทธศาสนาเราท่านจึงเน้นให้พวกเราสร้างแต่กรรมดีไว้แล้วกรรมดีก็จะตอบสนองเรา <coughs> ดลบันดาลให้พวกเราได้รับแต่ความสุขความเจริญเพราะฉะนั้นปีใหม่ที่เข้ามาถึงชีวิตของพวกเราก็ขอให้เป็นปีแห่งความดีงามในชีวิตของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนแล้วก็นำมาซึ่งความสุขความเจริญก้าวหน้ามั่นคงในการดำเนินชีวิตให้เกิดขึ้นแก่พวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนตลอดปีนี้เด้อ ตั้งใจรับพรนะตั้งใจรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา เตโย วิวันชันโตสัมภาโร โค สาตุมันเตภวัตวันตารายโย สุขี ขายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส เรสานิจัง ทายปัจจายโด ใจ ตาร ธรรมา ทานติอายุวานโน สุขัง ภารังอากะโตเวปัสสนานังอาคังธรรมังวิชานตัง อาเกบุเทปัสสนานังดักขิเนเยอนุตเร อาเกธัมเมปัสสนานังเวราโกปัสเมสุเข อาเกสังเค ปัสสนานังปุญญาเกเตนะอนุตเร อากัสมิงดานังดาดาตังอาคังปุญญังปวัตติ อากังอายุจวันโนจายาโสเกติสุขังพลัง อากาสดาตเมธาเว อากาธรรมาสมัยโต เทวะโพโตมโนสวา อากาปะโตปโมทตินติภวะตุสาบมังการังราคันตุสาบเทวตา สัมภาบุทธานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเตภ วะตุสาบมังการังราคันตุสาบเทวตา สัมปธรรมานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเตภ วะตุสาบมังการัง ราคันตุสาบเทวตา สัมปสัมคานุภาเวนา สทาโสติภวันตุเต อ้าวจัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ ทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน เดี๋ยว ยกไปให้ ท่านล่องไป ท่าน มาเลยผอ.โอ้ยไม่ได้เห็นหน้านานนี่นี่ <laughs> เอาไปทานข้าวก่อนนี่ โอ้ย